ไปนะฮะข้อที่สองนะครับ ค่าของ sin A tan A sec A พูดสลับกันนะครับ เท่ากับข้อใดนะฮะ เราก็ ต้อง เริ่มจากตรงนี้ก่อนครับ มาดูนะฮะ ตรงนี้เลยครับ sec A tan A sin A เราต้องทบทวนก่อนนะฮะ ความรู้พื้นฐานนะครับ sec A นะครับ มันคืออะไร นี่ sec A มันก็คือส่วนกลับของ cos นั่นเองนะครับ cos A เราบอกว่ามันคือชิดส่วนด้วยฉากใช่ไหม ส่วนกลับของมันมันก็จะสลับกันระหว่างเศษกับส่วนนะครับ ฉากก็จะมาอยู่ข้างบน ชิดก็จะไปอยู่ข้างล่าง ถูกต้องเยี่ยมยอดนะครับ ส่วน tan ท่องกันจะเป็นจะตายเอาท่องลงมาครับ tan ครับ tan ข้ามส่วนด้วยฉากอ่ะทดไว้ก่อน ยังไม่รู้ใช้ยังไงไม่เป็นไรนะครับ ข้ามส่วนด้วยชิดนะครับ <laughs> แล้วก็ sin A ครับ sin ข้ามฉากใช่ไหม ข้ามส่วนด้วยฉากอ่าอันนี้ เราควรที่จะจำได้นะครับ อ่าควรที่จะรู้นะฮะว่ามันเกิดมาจากสามเหลี่ยมใช่ไหมฮะ ทีนี้เราก็จะเอาไอ้ตัวพวกนี้แหละข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเนี่ยไปแทนใน sec A tan A sin A ของเรา แทนลงไปเลยครับ sec ก็แทนด้วย ฉากส่วนด้วยชิด นี่ tan ก็ข้ามส่วนด้วยชิดแทนลงไป ส่วน sin A ก็แทนด้วยข้ามส่วนด้วยฉาก อย่างนี้เลยครับ พอเราแทนลงไปสวยงาม เราก็จะเห็นตรงนี้เลยนะฮะชอชิง นี่ตีดังซะด้วยนะครับ มันก็จะเจ้ากันไปเหลือแค่ข้างบนขอไข่สองตัว แล้วก็ชอช้างอีกสองตัว เมื่อสิ่งที่มันเหมือนเหมือนกันคูณกัน เราก็จะให้มันเป็น ยกกำลังสองทันทีนะครับ ก็จะกลายเป็น ขอไข่ยกกำลังสองและก็ชอช้างยกกำลังสองนั่นเองนะฮะเราก็จะใช้สมบัติเลขยกกำลังของเรานะครับ ที่ร่ำเรียนมาเป็นอย่างดี ดึงออกไป กลายเป็นข้ามส่วนด้วยชิดทั้งหมดยกกำลังสองโอ้โหนะฮะแล้วเราก็จะชะเง้อหน้ามาดูตรงนี้ฮะ ข้ามส่วนด้วยชิดมันก็คือ tan A นี่เลยเห็นไหมฮะ ไม่เห็นเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ แล้วทำไงต่อครับ มันก็แทนสิครับ เอา tan A เข้าไปแทนขอไข่ส่วนด้วยชอช้าง เลยก็คือข้ามส่วนด้วยชิดนั่นเอง ก็จะกลายเป็น tan A นะฮะ ทั้งหมดนี้ยกสองอยู่นะนะครับ ถ้าเกิดยกเรานี้เมาไปแล้วนะฮะ นี่จัดรูปใหม่ดีมันก็จะกลายเป็น tan นะฮะ กำลังสอง A สุดยอดสวยงามนะครับ ดังนั้นข้อนี้ครับ มันก็เลยครับมีค่าเท่ากับ tan ทั้งหมดยกกำลัง สอง เอ นั่นเอง ซึ่งมันก็คือช้อยไหนฮะ แหมตีตาดูข้อขอไข่นี่เองนะครับ ตอบลงไปขอไข่ดังๆ